สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะได้จ่ายเงินชดเชยรายได้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีเกษตรกรแสดงตัวขอรับสิทธิ์มากกว่า สี่ร้อย ราย เป็นการนำร่องมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ เช้าวันนี้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาห้วยสะท้อนอำเภอ ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายสุรพงษ์จารุพงศ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นายอาชัยชาเลี้ยงประยูรเกษตรจังหวัดจันทบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่จังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งในหกจังหวัดนำร่องทั่วประเทศตามโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราของรัฐบาลที่มุ่งเน้นช่วยเหลือแก่เกษตรกรชาวสวนยางบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนเนื่องจากราคายางตกต่ำในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยกำหนดให้รับแจ้งเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกยางพาราดังกล่าวและในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดจันทบุรีที่มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์คึกคักและจ่ายเงินแก่เกษตรกรวันแรกรวม สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย วงเงิน สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทโดยในส่วนของจังหวัดจันทบุรีมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางพาราประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ราย เนื้อที่เพาะปลูกประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่ พื้นที่ปลูกมากที่สุดได้แก่อำเภอแก่งหางแมว อำเภอท่าใหม่ อำเภอนายอาม และอำเภอเมือง โดยครั้งนี้จะมอบเงินในส่วนของเกษตรกรที่ขอรับสิทธิ์รอบแรกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดจันทบุรีได้เพิ่มเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกกรอกแบบตอบข้อซักถามแก่เกษตรกรที่มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์ทำให้ขั้นตอนการจ่ายเงินเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกรวดเร็วเป็นที่พอใจของเกษตรกรค่ะ